เป็นทุเรียนบ้านครับผม อยู่ใต้ต้นขนุน <laughs> อยู่ใต้ต้นขนุน แต่สวยมากครับผม นี่ดูดิเขียวๆเลยฮะ สองต้นเนาะแตก แตกแข่งกันเลยครับ เนี่ยอย่าฝังลึกนะครับผม การปลูกทุเรียนอย่าไปฝังลึก อ่าจะไปฝังมันลึกๆนะครับผม ปล่อยให้มันลอยอย่างเงี้ย อ่า มันไปเองมันอ่ะอย่าไปฝังรากทุเรียนลึกครับผม และเวลาคุมก็ใช้ไม้อย่างงี้ครับผม กิ่งไม้อย่างงี้นะ มาวางก่อนแล้วค่อยเอาอะไรมาคุมไว้ ใบกล้วยก็ได้ทำให้ข้างล่างมันโปร่ง วันนี้ไปเจอของลุงลุงเอาหญ้ามาคุมเลยครับผม มัน มันไม่หายใจไม่ได้ผม ดินมันหายใจไม่ได้ อ่า แล้วแต่แกนะเราก็แนะนำประมาณนั้นนะ <laughs> แต่แกอาจจะรับฟังมาของผมวันนี้เพิ่งเอามาคุมเมื่อวานเนี่ย นี่ผมได้ใบ ใบต้นคูณ ใบต้นคูณนี่ดีเลยครับผม ใบมันโปร่งมัน มันยังไงอ่ะ เนี่ยผมยังไม่ปิดเนี่ย นี่ต้นนี้ผมย้ายมาจากฝั่งนู้นที่สามต้นแรกที่ผมซื้อมา ตรงนั้นมันไกลน้ำเกียดแล้วก็ย้ายมานี่ ย้ายมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรครับผม เริ่มแตกแล้ว ที่ผมปลูกสามต้นแรกอะฮะสามต้นแรก อยู่ดงกล้วยมันไกลน้ำเกียดหิ้วน้ำไกล ตรงนี้ใกล้สายยางหน่อย ทุเรียนทุเรียนอ่า อันนี้หน้าบ้านนะ ต้นนี้ต้นเจ็ดสิบบาท ต้นเล็กประมาณนี้ย้ายมาได้ผม ผมย้ายได้ ผมยกมาเลยนะ ยกมาทั้งรุ่นเลยแต่ผมไม่ได้ทำคลิป <laughs> มันก็ยังอยู่ผมยังไม่เป็นไรเลยเนี่ย มันอยู่ไกลเกินก็เลยย้ายมาอยู่นี่ทำโคกตรงนี้ แล้วก็ใช้ใบใบอ่าต้นคูณครับผมต้นคูณต้นคูณผมสองต้น ใช้ใบคูณ ใบคูณเนี่ยผมจะตัดใบคูณลงอีกนี่คุมต้นอีกนี่ต้นกล้วย ทุเรียนผมนะเห็นความแตกต่างของของลุงไหมฮะ <laughs> ของลุงเนี่ยโอ้เค็มปุ๋ยแกใส่ปุ๋ยเยอะ ทุเรียนใส่ปุ๋ยไม่ได้ครับ ทุเรียนเล็ก นับเม็ดใส่ได้เลยทุเรียนน่ะ จะใส่ปุ๋ยใบหงิกงอหมดเลย แล้วก็คุมต้นไม่เป็นด้วยแกคุมไม่เป็น มันต้องใช้ใบไม้ประมาณนี้ผม ให้มันโป่งประมาณ ต้องเอาใบเป็นก้านเป็นก้านมาลองนะผม ผมใช้ใบก้านมาลองนะเนี่ย วิธีการนี่คือลองเอาใบใบเป็นก้านก้านเอ่อ เป็นก้านไม้อะมาวางก่อน แล้วค่อยเอาเศษใบไม้มาคุมทีหลังครับผม วิธีการ ผมโคนนะ แนะนำประมาณนี้ครับผม นี่คมก็ไม่ได้ คุมมิดด้วยนะ ผมไม่ได้คุมมิดโคนนะ ผมคุมข้างๆ อ่า ไม่เห็นความแตกต่างของลุงนี่นะ <laughs> ลุงนี่โอ้โห เอาหญ้าอย่างเงี้ยไปคุม ไม่รอดดินหายใจไม่ได้ครับผม เนี่ยมันต้องโป่งๆเงี้ยผมต้องคุมประมาณนี้เอาเป็นก้านๆอย่างงี้มาวางก่อน แล้วก็เอา เศษหญ้าเศษใบกล้วยมาลองครับผม ประมาณนี้ให้ข้างล่างมัน ลมมันผ่านครับ อ่าเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ เคล็ดลับนี้ไม่มีใครบอกใครด้วย วันนี้ไปเจอมาแล้วไปเจอของลุงโอ้สงสารลุงจนตายตายผมว่าตายไม่รอดหรอก แกก็สั่งมาปลูกอีก อีกอันอีกประมาณสองสามที่ผมจะไปดูว่ามันจะรอดไหม เนี่ยวิธีการปลูกครับเอามาตั้งให้รากมันลอยนิดนึงครับผม ให้มันโปร่งอากาศอันนี้ต้น ตอบ้านเนาะต้นละสิบบาทเนี่ยเนี่ยที่สวยเลยเนี่ย เขียวเลยฮะเนี่ย เห็นไหมฮะเห็นความแตกต่างไหมฮะเดี๋ยวปลูกไกลนิดนึงนะ <laughs> ปลูกเพื่อเรียนรู้เนาะปลูกเพื่อศึกษา รู้แล้วเราบอกต่อแล้วเราไม่ห่วงวิชา ทุกคนในสวนเขาก็จะไม่บอกว่าใส่อะไรบ้างอะไรยังไงเขาไม่บอกหรอก นี่มาแบ่งปันครับผมแบ่งปันความรู้ ในการปลูกทุเรียนเนาะผมปลูกสองแนวเนาะ ทุเรียนบ้านสั่งมาต้นจากใต้ต้นละสิบบาทแล้วก็ซื้อแถวบ้านต้นนี้ยังยังอยู่ฮะ เนี่ยวิธีการคุมต้น อย่าไปคุมมิดนะฮะอย่าไปคุมมิดถึงเง่ามาเลย เนี่ยถ้าคุมก็ต้องเอาแบบกิ่งไม้อันนี้เป็นกิ่งไม้นะครับผมกิ่งไม้ กิ่งไม้ เป็นกิ่งไม้เราเอาเศษมาวางทีนึงข้างล่างให้อย่าให้ใบไม้ทับโคนประมาณนั้นน่ะ ให้ลมผ่านได้ประมาณนั้นอากาศผ่านช่องได้ประมาณนั้นครับผมเคล็ดลับ เห็นของลุงแล้วโอ้โหผมบอกไม่รอดแล้วลุงเนี้ยผมก็ไม่กล้าพูดเนาะไม่กล้าตีแกแรงแกก็คงมั่นใจของแก <laughs> แกนี่มั่นมากเลยนะ <laughs> หมดไปหลายหมื่นแล้วนะ ไม่ต่ำกว่าไม่ต่ำกว่าหมื่นอ่ะซื้อพันอ่ะ พันของแกซื้อพันร้อยห้าสิบด้วยต้นร้อยห้าสิบต้นใหญ่ด้วย เดี๋ยวผมพาไปดูหลังบ้านเป็นยังไงสิบต้น อยู่ด้วยกันครับผม ทุเรียนฮะเนี่ย ผมย้ายย้ายมาจากนู่นนะผมยกมาเลยนะผมยกยังไม่เห็นเป็นไรเลยเนี่ย <laughs> ยกมาอยู่ข้างหน้าบ้านจากหลังบ้านมายกมาอยู่หน้าบ้านป่ากล้วยอยู่ป่ากล้วยไม่ไม่เดินครับมันชอบชอบแดดครับ ชอบแดดลำไร ใต้ต้นไม้อย่างเงี้ยได้แดดต้นขนุน ประมาณนี้ครับไปไปจูหลังบ้านกันตามดูคลิปหลังบ้านนะครับ